สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมาแสดงเรื่องกำลังใจนะครับ
เฮ้ย ไอชิน มึงปล่อยให้หลุดได้ไงวะ เฮ้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะ มึงเล่นอย่างนี้มึงกลับไปบ้านนู่นกินนมแม่ไป
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ
ขอโทษเพื่อน
ทำไมยิงแบบนี้วะ เฮ้ย
เพื่อนขอโทษเพื่อน
เพื่อนก็เหนื่อยนะ โอ้ ตั้งใจเล่นหน่อยดิ
กูจังเลยเพื่อน กูเล่นไม่ดีเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
วันวันหน้าเอาใหม่ได้เพื่อนนี่
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
วันนี้กันนั้นพอแค่นี้นะโอเคเพื่อน
โอเคไป เรากลับกันเถอะเพื่อน
ไปกลับกันเลยเพื่อน
ฮัลโหล
ว่าไงลูก
ลูกเหนื่อยมากเลยแม่ ลูกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ทำไมล่ะลูก
ลูกขี้เกียจซ้อมบอลแล้ว ซ้อมไปก็ไม่เก่ง
เออ ทำไมล่ะลูกอนาคตของตัวเองนะ
ครับ แต่ลูกเหนื่อยมากเลย
ลูกต้องอดทนสิ
อะไรนะแม่
ลูกต้องอดทนสิลูก
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จะร้องไห้อีกไหม
ไม่ครับ ไม่ร้องแล้ว
อย่าร้องนะลูกนะ
โอเคครับ
โอเค
แค่นี้แหละ
เป็นยังไง บอกกับตัวเองคนข้างหลังต้องสบาย
อ้อมีเพียงสองตีนและอีกหนึ่งสมองเกี่ยวบอลลงพื้นให้มากับตะขอฝึกฝนตัวเอง ร่างกายเล่นกล้ามท้องเพื่อให้มันแข็งแกร่งนี่แหละชีวิตนักฟุตบอลวิดพื้นวันละร้อยเพื่อให้แข็งแข็งแรงเพื่อต่อยอดไปสู่บอลอาชีพรอรับเงินเดือนแสนแพงแสนสองแสนสามแสนสี่กูจะไม่ป้อแป้สู้เพื่อแม่กูที่อยู่บ้านนอกเดินลงสนามใช้ความสามารถกระโดดขึ้นมงตีลังกาหลังฟาดมองดูความฝันทำไมมันไกลแสนไกลใช้ชีวิตแบบไม่มีแผนกลางมองไป
Put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body.